Next eighty-eight Future of iGaming Revolution สมัครวันนี้รับฟรี สามร้อย บาท
สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel iNat เก้าสิบสี่ นะครับ โอ้ย ฟามัน เบามัน คนเขาทำไปประมาณ ห้าสิบ แพ็คเขายังไม่ได้แล้วถ้าเราได้ล่ะ ฟุก ฟุกมากๆ โอ้ปะเธอโอ้ fuck ใคร อ๋อ อาสปีแม่งเอ้ยทำไมไม่ฟาวะนะ บี พี แอล คันเต้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คันเต้อะบันไดอะบันไดก็ได้ครับ ไม่ต้องคันเต้ก็ได้ บันไดแต่โอเค โอ้มันต้องมาผมต้องเอาให้ได้ก่อนจบอะแออเรียกว่าอะไรนะโรดริโกลาลิก้าสงสัยคนทำเยอะครับ คนน่าจะเห่อทำกันบาเนก้าไม่ใช่เมสซี่อ่ะ ไม่ใช่เมสซี่อ่ะ คนทำกันเยอะแน่ มันก็เลยให้ drop drop ยากขึ้นเนี่ยโอ้ ขอเถอะครับ โอ้ย เมื่อไหร่วะ มาติด สอง บี พี แอล walk out แล้วนะ เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่ สีฟ้าเนี่ย มาติดว่ะ พ่อมึงไปสิบหกทั้งคู่ใช่ปะเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่สองแล้วนะพี่ สองแล้วมึงโชว์ผมแล้วนะพี่ แต่ บี พี แอล walk out นะ ลาลิก้าไม่ walk out เลยครับ โอ้ อันนี้เปิดไปตั้งสี่ใบ ไม่มี walk แต่ บี พี แอล เปิด เปิดสี่ใบสอง walk สองไม่ walk ครับ มันหลอก walk out ผมสองใบแล้วนะ no อดได้คันเต้ ต้องทำใหม่เลย ขี้เกียจแล้วครับ ผมต้องไปเล่นนะ ฟาบิกัสนะ ย้ายป่ะเนี่ย มึงจะย้ายป่ะ ฟาบิกัสโมนาโก โดนหลอก โดน อี เอ หลอกแดกสองใบมาเมื่อกี้ สงสัยต้องมาทำอีกก่อนจบครับเอ้ย โอ้ บราซิล ซี เอ็ม อาร์เลนเอ้ยไม่ใช่อาร์เลนเดอาร์เตอร์ สาม walk out ในสิบแพ็คก็โอเคนะครับ โอเคอยู่นะสาม walk out ในสิบแพ็คอะแต่มันไม่ฟ้าเด คือผมอยากเห็นสีฟ้าครับครั้งแรกของฟีฟ่าหน่อยดิ Team of the Year ผมไม่เคยแพ็คได้เลย แม่งหลอกอยู่ได้มึงอะหลอก walk out อยู่ได้ เฮ้ยหนึ่งในห้าก็โอเคนะ บี พี แอล ผมได้สองในห้าใช่ปะ บี พี แอล สองในห้าในลาลิก้าหนึ่งในห้าครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ walk out คือสูงอยู่ Team of the Year มีสิบเอ็ดใบนะตอนนี้มีสิบเอ็ดใบอยู่ครับ จะได้อะไรหรือไม่ เนี่ย บี สิบสาม มึงดูไว้นะ ดูไว้นะ drop rate เป็นยังไงบ้างวันนี้ โชคดีนะพี่ออสโชคดีครับพี่ ขอให้โชคดีมากๆครับ ปูม แตกหนึ่ง บอกแล้วไงแตกหนึ่งครับ เป่าเกา แตกหนึ่งแตกหนึ่ง จะแตกกี่ใบอ่ะพี่ออสผมบอกแล้วพี่ ฮะ ผมบอกแล้วพี่สามพันเจ็ด เอาไปทิ้งถังขยะครับ เป็นยังไงบ้างแพ็คแรกครับ คุ้มไหม คุ้มหรือยัง แพ็คเจ็ดร้อยออกไปละ ลบไปละเจ็ดร้อยบาท ผมไม่ดูดีกว่าเนี่ย แต่ถ้ามันแสงฟ้าล่ะ ผมจะ miss out นะเว้ย ถ้าแสงฟ้ามา ผมจะไม่เห็นไง ผมอยากเห็นแสงฟ้าว่ะ ดูหรือไม่ดูดีอะ ดูหรือไม่ดูไม่ดูดีกว่าแพ็คนี้ไม่ดู ผมมั่นใจว่าไม่มาหรอกครับ โอ้โห บูสเกต บูสเกตตัวสี่ ตัวห้าไม่ถึงห้าตัวสี่หมื่นป่าวะ โอ้โห ทุเรศสัตว์ less than หนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงๆ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ น่าจะนะ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ โอ้ พระเจ้า โอ้โห นี่ What ไปทำ เอส บี ซี ผมได้ประมาณ ห้า ครั้งครับ ไอ้เหี้ยเนี่ย ผมทำ เอส บี ซี นะครับ ลาลิก้า เอส บี ซี อ่ะ มาประมาณ ห้า ครั้ง แล้วนี่แพ็คละแสนได้เหี้ยนี่มา หกร้อย บาท นี่ผมต้องจ่าย หกร้อย บาท นี่พี่ออสแกจ่าย หกร้อย บาท เพื่อจะได้คนนี้มา Team of the Year หน่อยเด้
Rowdy, shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys.
We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Walk out อยู่
We rowdy. Shout to all my lost boys.
โอ้อิตาลี
Shout, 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 shout to all my lost boys.
อิตาลีเบอร์ราติ
Wow.
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ บูสเกตวลาติ แปดสิบหกด้วยดีสุด สองแพ็คแล้วนะ ดูดิ <laughs> เปิดไปสี่แพ็ค แต่ได้สอง walk out ก็ไม่แย่นะ แต่ walk out ไม่ใช่สีฟ้า เปิดไปสี่แพ็ค เหลืออีก สี่พัน แต้มครับ อ๋อนี่ก็เปิดไปใช่ป่ะ เปิด หมื่นสองพัน ไปได้ดีสุดอิโมเบเล่อะแปลว่าพี่ออสชนะแล้วครับ พี่ออสได้ แปดสิบแปด บูสเกตครับ ปุ๊บ โอ้ ขอหน่อยเถอะ โอ้ เปลี่ยนชีวิตหน่อยดิ ฟ้า โอ้ ใครฮันดานโนวิชเปล่าวะ ไม่ใช่ครับ โอปลักแปดเก้าสิบ โอ้ อีกนิดเดียวอะบวกอีกสี่เป็นมาเซโลไม่ได้เหรอครับ ถ้าเฮียอะไรมึงนะฮะ ยันอบ ความเราอยู่ได้ด้วยความหวังพี่ เก้าสิบ rate ไอ้เหี้ยสูงด้วยครับ ดีสุดแล้วเนี่ย เก้าสิบ rate สาม walk out จากหกแพ็ค ก็ไม่ธรรมดาครับ ดีกว่าแม่งเปิดแล้วไม่ walk out อะ คือมันจะ walk เปล่าสุดท้าย ถ้า walk out ก็ถือว่าสุดยอดครับ เปิดไปหกแพ็คสี่ walk out ผมอยากเห็น ผมอยากเห็น ผมอยากเห็นสีฟ้า หมดแล้วนะ หมดตูดแล้วนะ ไปซื้อจอใหม่ดีกว่า จีซุด จะอ้วก เปิดหกได้สาม ได้สาม walk out คือครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบเลยครับ rate drop มึงเนี่ยไอ้เหี้ย rate drop Team of the Year ทำไมมันเหี้ยขนาดนี้วะ